สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องของเราที่ให้ความรู้ประโยชน์เนื้อหาสาระ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เหรียญเงินตราต่างประเทศเหรียญสะสมต่างๆนะครับ เพื่อนำเสนอประวัติข้อมูล มูลค่าของเหรียญที่มีการซื้อขายกัน ที่เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็แจ้งท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าทางช่องของเราไม่ได้รับซื้อ หรือซื้อขายเหรียญกษาปณ์หรือเหรียญเงินตราต่างประเทศหรือเหรียญรูปแบบอื่นๆนะครับ ช่องเราเป็นเพียงช่องที่ให้ความรู้สาระอันเป็นประโยชน์นะครับแก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกัน การราคาซื้อขายกันที่ มีการซื้อขายเหรียญกษาปณ์เหรียญเงินตราต่างประเทศในปัจจุบันนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้รับความรู้หรือต่อยอดให้แก่ทุกท่านนะครับ ก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบก่อนชมเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนกันนะครับสำหรับวันนี้ ซึ่งเราก็ได้ค้นคว้าหาข้อมูลศึกษาข้อมูลต่างๆก่อนมาทำคลิปวิดีโอเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในเบื้องต้นเราก็จะมาดูคลิป วิดีโอหรือดูเหรียญเงินตราต่างประเทศเหรียญกษาปณ์ต่างประเทศนะครับ ที่เราได้สะสมเก็บไว้นะครับแต่ว่ายังมีมูลค่าราคาไม่สูงนะครับก็เอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญแรกนี้นะครับมูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันสิบแปด นะครับเหรียญปี สองพันสิบแปด รูปแบบรูปลักษณ์ของเหรียญก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งท่านที่ชอบหรือหลงใหลในเสน่ห์ของเหรียญก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ เหรียญต่อไปก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญที่สึกกร่อนและมีการใช้งานมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ มูลค่าที่ซื้อขายกันก็เท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับเท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญ ราคายังไม่สูงนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับมีการใช้งานมาแล้วนะครับ มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญหรือมีมูลค่าต่ำกว่านะครับเพราะว่าสภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพใหม่ๆก็อาจจะมี มูลค่าราคาสูงนะครับซึ่งเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งก็ยังไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับเพราะเป็นเหรียญที่ ราคา ยังไม่สูงนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้นะครับก็สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ ราคาเท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันสิบสาม นะครับเหรียญปี สองพันสิบสาม ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญหรือต่ำกว่านะครับเพราะว่า มีการใช้งาน มีความสึกกร่อน ไปตามกาลเวลานะครับทำให้ราคาเหรียญนั้น ไม่ได้สูงมากนักนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราคายังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้ มีลักษณะรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับลวดลายต่างๆมูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญ ทางทีมงานของเราก็สะสมเก็บไว้เพราะว่าหลงใหลในลวดลายบนพื้นเหรียญในแต่ละประเทศนะครับและแต่มุมมองของแต่ละท่านในการสะสมเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับว่า มีมูลค่าสูงถึง หลักแสนหลักล้านนะครับ ซึ่งเหรียญที่เราจะให้ท่านรับชมรับฟังก็ เป็นเหรียญ ที่ มีการซื้อขายกันเมื่อเดือน ธันวาคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกที่ผลิตขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ หรือวันครบรอบนะครับในชื่อ ชิคาโก World Fair ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ซึ่ง ประวัติของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ผลิตเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ มูลค่าของเหรียญบนหน้าเหรียญนะครับห้าสิบเซนต์นะครับมูลค่าห้าสิบเซนต์ วัสดุที่ใช้ในการผลิตเหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นวัสดุทำด้วยเงินนะครับเป็นเงินแท้นะครับ ซึ่งก็ เป็นการออกแบบที่ลงตัวสวยงามนะครับการออกแบบที่ลงตัวสวยงาม ด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นรูปเหมือนของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับด้านหน้านะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ เป็นรูปเหมือนของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนั้นด้านหลังของเหรียญนะครับก็เป็นรูปของเรือนะครับ ซานตามาเรียนะครับ <coughs> รูปของเรือนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็ประมาณ สามสิบจุดหก มิลลิเมตรนะครับ สามสิบจุดหก มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ น้ำหนักของเหรียญนะครับน้ำหนักของเหรียญ ประมาณ สิบสองจุดห้า กรัมนะครับ สิบสองจุดห้า กรัมนะครับ ความบริสุทธิ์ของเงินนะครับ ใช้เงินนะครับในการผลิตเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ซึ่งความบริสุทธิ์ของเงินนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ซึ่งความพิเศษของเหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึก ใน ชุดแรกๆของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึก ของประเทศสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้นะครับซึ่งก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าระดับโลกที่จัดขึ้นในชิคาโกนะครับเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สี่ร้อย ปีของการเดินทางมาถึงทวีป ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็น งาน เฉลิมฉลองนะครับงานแสดงสินค้า ระดับโลกที่จัดขึ้นในชิคาโกนะครับเพื่อเฉลิมฉลอง ครบรอบ สี่ร้อย ปีของการเดินทางมาถึงทวีปอเมริกาของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่มีสภาพสวยงามนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีสภาพดีๆนะครับ จะมีมูลค่าสูง ถึงหลักแสนหลักหมื่นนะครับ เหรียญนี้ที่ทางช่องของเรานำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับด้านหน้าของเหรียญครับ และด้านหลังของเหรียญมีการซื้อขายกันอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสามบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสามบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ซื้อขายกันเมื่อ เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีมูลค่าราคาสูงเช่นเดียวกันกับเหรียญอื่นๆนะครับ ท่านใดมีเหรียญดังกล่าวนี้สะสมอยู่นะครับ หรือว่าต้องการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมก็สามารถ สืบราคาดังกล่าวนี้ได้นะครับ ก็อยู่ที่ หกแสน กว่าบาทนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ การนำเสนอความรู้ประโยชน์เนื้อหาสาระ เกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์เหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ ที่มีมูลค่าราคาสูง เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ เป็นองค์ความรู้ เป็นสิ่งที่ ผู้ที่ต้องการ สะสมเหรียญนะครับ มี ความรู้ในการสะสมเหรียญดังกล่าวนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อ ศึกษาหาความรู้หรือนำข้อมูลดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ